สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงโปรเจกต์แอนิเมชันที่ใหญ่ที่สุดของไทยในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือโปรเจกต์นักรบมนตรา ตำนาน 8 ดวงจันทร์ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวมหากาพย์แอนิเมชันแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ที่จะหยิบยกเหล่าตัวละครในวรรณคดีมาโลดแล่นบนจออีกครั้ง ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ด้วยฝีมือของสตูดิโอสายเลือดไทยแท้ โดยทีมงานคนไทยเกือบ 300 ชีวิต ที่ใช้เวลาสร้างถึง 3 ปี ด้วยทุนสร้างสูงถึง 200 ล้านบาท ซึ่งก็เคยออกทีเซอร์มาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยต้องมาตามหาประกาศหาคนหายกันเลยทีเดียว และล่าสุดทาง Lift Studio นั้นก็ได้ปล่อยตัวอย่างเต็มๆ ออกมาให้พวกเราได้ดูกันแล้ว ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแฟนของงานสายแอนิเมชันเหมือนกันนะครับ ก็ได้ติดตามโปรเจกต์นี้มาสักพักเหมือนกัน ตอนแรกที่ได้ยินว่าจะทำตามมหากาพย์รามเกียรติ์เนี่ยผมก็ยังเฉยๆนะครับ แต่ว่าพอมาเห็นภาพ art ที่เอามาดัดแปลงเป็นแบบไซไฟแล้ว แบบมันเท่เว้ย แล้วก็รวมกับ MV ระเบิดพลัง อย่างนักรบมนตราที่ออกมาให้เราได้ลองชิมตัวอย่างภาพแอนิเมชันงามๆกันก่อน ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ คือว่าเพลงนี้เนี่ยมันติดหูมากเลยนะครับ พอฟังแล้วเนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเพลงเปิดแอนิเมะของแอนิเมะสมัยก่อนเลยนะครับ ที่จะต้องมีการตะโกนชื่อเรื่องออกมานะครับ ซึ่งพอฟังแล้วก็จะมีความรู้สึกฮึกเหิมนะฮะอยากจะลุกไปแปลงร่างนะครับ
จอมมารกี่กองพันก็ไม่สถานกี่จักรวาลถ้าไม่เชื่อก็เข้ามา เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วรายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆอาฮะ อาฮะ นักรบมนตรา
ซึ่งเพลงโคตรติดหูเพลงนี้ก็เป็นผลงานของคุณเก่งทัชยะ ซึ่งนอกจากจะมาให้เสียงร้องแล้ว ยังเป็นนักแสดง motion capture ให้กับ MV อีกด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวละครของเขานั้นจะมีบทบาทในหนังเช่นกัน ซึ่งนอกจากเพลงเพลงนี้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่แต่งให้เป็นเพลงประกอบของหนัง ซึ่งจะเป็นผลงานของพี่โอมค็อกเทล ที่จะออกมาเป็นแบบไหนนั้นก็ต้องตามไปดูกันในโรงอีกที ก็จากที่กล่าวมาเนี่ยก็วันนี้ก็เลยว่าจะมาทำวิดีโอพูดถึงข้อมูลคร่าวๆของนักรบมนตราให้ดูกันก่อนที่เราจะไปดูหนังตัวเต็มที่จะฉายในช่วงเดือนตุลาคม ก่อนที่จะพูดถึงตัวหนังเนี่ยก็คงต้องขอพูดถึงค่ายที่เป็นผู้สร้างกันก่อนเลย นั่นก็คือค่ายที่มีชื่อว่า Lift Studio ถ้าจะให้พูดถึงฝีมือของสตูดิโอนี้แค่พูดถึงผลงานเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีผลงานมากมายทั้งในและนอกประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่มีส่วนร่วมในการสร้าง Evangelion ภาคล่าสุด Thrice Upon a Time เกม Crash Bandicoot 4 Bloody Bunny The First Blood รวมถึงพญานาคในนาคี แล้วก็จระเข้จากเรื่อง The Pool แต่ว่าต้นกำเนิดของ Lift Studio เนี่ยพวกเขาได้ก่อตั้งขึ้นมาจากความต้องการอยากสร้างภาพยนตร์ของตัวเอง และต้องการพัฒนางานด้านแอนิเมชันของไทยไปสู่ระดับโลก ซึ่งในปีนี้พวกเขาก็จะได้ฉายนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์ แล้วก็จะเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันสัญชาติไทย แนวแอคชั่นไซไฟเรื่องแรกของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยอีกด้วย ซึ่งผมก็หวังว่านักรบมนตราเนี่ยจะเป็นตัวเปิดทางให้กับวงการแอนิเมชันไทยให้มันกว้างขวางขึ้นนั่นเอง กลับมาที่ส่วนเนื้อเรื่องกันแบบย่อๆดีกว่า ณ จักรวาลอีกขั้วมิติหนึ่ง มหาศึกสงครามระหว่างกองทัพองค์ราม และจักรพรรดิทศกัณฐ์ที่ได้ต่อสู้กันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แต่ว่าตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าในทุก 500 ปี พลังแห่งเทพที่สามารถสร้างหรือทำลายทุกสรรพสิ่งได้ในพริบตา จะตื่นขึ้นในร่างของสตรีนางหนึ่ง ซึ่งทศกัณฐ์ก็เชื่อว่าพลังอันยิ่งใหญ่นี้หลับไหลอยู่ในตัวของพระแม่สีดาที่เป็นคนรักขององค์ราม ทศกัณฐ์จึงได้มาลักพาตัวพระแม่สีดาหนีไป จึงตกเป็นหน้าที่ของเหล่าตัวเอกของเราที่จะต้องชิงพระนางกลับมาให้จงได้ สำหรับตัวละครนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายตัวมากเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะขอพูดถึงเหล่าตัวละครหลักๆ ที่เพิ่งจะมีการออกโปสเตอร์เท่ๆ ออกมาเปิดตัวกันก่อนเลยละกัน ตัวละครแรกได้แก่ รวดเร็ว รุนแรง ดั่งพายุ เขาคือวายุหนุมาน บุตรพระพาย พระเอกสายเลือดร้อนที่ไม่ค่อยจะจริงจังกับหน้าที่สักเท่าไหร่ แต่ดันมีฝีมือต่อสู้ที่เก่งกาจมาก จนได้เป็นหนึ่งในนักรบยอดฝีมือขององค์ราม ผ่าเวลาตัดมิติทำลายสิ้น เวลา นิลพัฒน์บุตรพระพาน ถ้าเกิดวายุเป็นนารูโตะของเรื่องนี้นะครับ เวลาก็คงเป็นซาสึเกะนั่นเอง นิสัยเนี่ยตรงกันข้ามกับวายุทุกอย่างเลย เพราะยึดมั่นในหน้าที่เป็นสำคัญ แต่ที่เหมือนกันมีอย่างเดียวก็คงเป็นระดับฝีมือในการต่อสู้นั่นเอง เพลิงสุริยะร้อนแรง แผดเผา สุครีพ บุตรพระอาทิตย์ ทหารเอกขององค์ราม และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมแล้ว ซึ่งนอกจากจะเป็นแม่ทัพแล้ว เขาก็ยังเป็นผู้ทำหน้าที่ในการเฟ้นหานักรบฝีมือดีรุ่นใหม่มาเข้าร่วมกับกองทัพ บุษบา สาวแกร่งของทีม สาย support เป็นผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำทุกสิ่ง เพื่อให้ภารกิจที่ได้รับมอบสำเร็จลุล่วงสำหรับบุษบาเนี่ยบนโปสเตอร์นะครับไม่มีคำโปรยเท่ๆเหมือนกับ 3 คนที่ผ่านมานะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกอะไรดี ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวผมก็ไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์สักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแล้วจะมีบทบาทเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็จะตั้งฉายาให้เธอละกันนะครับจะได้ไม่น้อยหน้าคนอื่นนะฮะฉายาของเธอก็จะเป็นบุษบาขับกันดั้ม สำหรับตัวละครตัวถัดมาเหมือนจะอยู่ฝ่ายร้าย แต่ก็ยังได้โปสเตอร์เท่ๆออกมาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือสายฟ้าอสุนีบาตฟาดฝ่าเลื่อนลั่น พาลี บุตรพระอินทร์ นักรบสุดแกร่ง ซึ่งเป็นพี่ชายของสุครีพ และเคยเป็นแม่ทัพขององค์ราม แต่ว่าดันย้ายไปอยู่ฝั่งตัวร้ายซะงั้น ผมก็จะรอดูแล้วกันนะครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาย้ายไปอยู่ฝั่งทศกัณฐ์ได้ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องนี้เนี่ยยังมีตัวละครอีกหลายตัวเลย โดยเฉพาะตัวละครตัวหนึ่งที่หายหน้าไปเลยนะครับ ซึ่งตัวละครเหล่านี้เนี่ยแค่ยังไม่มีโปสเตอร์เท่ๆออกมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น Talk of the Town เลยนะครับ ไม่ว่ายังไงก็คงจะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้ นั่นก็คือจักรพรรดิทศกัณฐ์ที่ออกมาพูดแค่ประโยคเดียวนะครับ ก็ได้ใจของเราแฟนๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
พระนางสีดา ข้าทศกัณฐ์
คิดว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยที่อยากเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะเข้าไปดูความเท่ของท่านจักรพรรดิทศกัณฐ์นั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นหัวข้อพูดคุยฮือฮานะครับ ตั้งแต่ที่ตัวอย่างแรกออกมาเลยนะฮะ คือเอาทศกัณฐ์มาทำให้ดุดันได้สมบทบาทมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ฝั่งทศกัณฐ์นะครับ ดังนั้นเขาก็เป็นพระเอกตัวจริงของหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วผมก็จะช่วยเชียร์ ship ของทศกัณฐ์กับพระแม่สีดานะครับ ไม่น่าจะ work ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใจไปอยู่ฝั่งทศกัณฐ์เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นก็จะขอเชียร์ทศกัณฐ์เป็นพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้ละกันสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยเห็นคอมเมนต์ของหลายๆคนนะครับ บอกเลยว่าอยากให้มี figure ของเหล่าตัวละครในหนังออกมาให้สะสมกัน ซึ่งถ้าเกิดมันออกมาจริงๆเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากได้มากๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่พวกตัวพระเอกครับ แล้วก็ไม่ใช่ทศกัณฐ์ด้วยนะครับ แต่ว่าคือเหล่าหุ่นยนต์ครับ แล้วก็ไม่ใช่หุ่นของบุษบาด้วยนะฮะ ต้องเป็นหุ่นลิงรุ่นผลิตจำนวนมากต่างหากนะครับ ก็คือมันเท่มากเลยนะครับ ถูกใจสายหุ่นรุ่น Mass Produce อย่างผมมากเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เหล่าตัวละครเหล่านี้ก็จัดแสดงอยู่ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ตั้งแต่วันที่ 12 กันยาถึง 24 กันยายน ถ้าเกิดใครแวะเวียนไปก็อย่าลืมแวะไปถ่ายรูป แล้วก็แวะไปสวามิภักดิ์กับท่านจักรพรรดิทศกัณฐ์ด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากดูก่อน ตอนนี้ก็มีการเปิดให้จองรอบพิเศษกันแล้ว ในวันที่ 28 กันยาถึง 1 ตุลาคม ในโรงหนังเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โดยจะมีแพ็กเกจรอบพิเศษให้เลือกอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือแบบที่ 1 แพ็ค 550 บาท ประกอบไปด้วย ticket รูปตัวละครแบบสุ่ม 1 ใบ หนังสือการ์ตูนเนื้อเรื่องส่วนเสริม Side Story ที่มีชื่อตอนว่าศึกพิชิตอสูรทอรัส standee อะคริลิกแบบสุ่มของวายุและเวลาทั้งร่างคนและร่างหุ่น character card 1 เซตจำนวน 4 ใบ โดยสุ่มจาก 5 แบบ ซึ่งก็จะมีตัวละครลับอยู่ 1 ใบ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวละครลับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวละครไหนก็ลองพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะฮะ และสุดท้ายก็คือโปสเตอร์นักรบมนตราขนาด 33 x 48 เซนติเมตร สำหรับแพ็กเกจที่ 2 ราคา 700 บาท จะได้ที่กล่าวมาทั้งหมด แล้วเพิ่มมาอีกอย่างก็คือ เสื้อยืด ลายวายุและเวลาให้ได้ไปใส่กันสวยๆอีก 1 ตัว ใครที่สนใจอยากได้ก็รีบจองผ่านแอป หรือเว็บไซต์ของ Major Cineplex ได้เลย แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าเท่าที่เข้าไปดูมาเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมีคนเข้าไปจองกันเยอะอยู่นะครับสำหรับรอบพิเศษ ส่วนสำหรับวันฉายนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์ ก็จะฉายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ ซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็จะหาวันไปดูให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้อ่านในเพจกันอีกทีละกัน สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็จะจบลงเท่านี้ ผมชื่อพี่มิก และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วรายคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาด้วยมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆอาฮา อาฮา นักรบมนตรา